ท่านผู้ชมครับสิบนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรออกมาแล้วเมื่อวานนี้ภายหลังการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับซึ่งมีนายกเป็นประธานแล้วก็ที่ประชุมมีมติเห็นชอบคำแถลงนโยบายของครม.ที่จะแถลงต่อรัฐสภาในวันที่สิบสองกันยายนนี้มีทั้งหมดเจ็ดสิบห้าหน้า เจ็ดสิบห้าหน้านี้ก็ประกอบไปด้วยประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีนโยบายเร่งด่วน นโยบายระยะกลางนโยบายระยะยาวแล้วก็ภาคผนวกนะครับนี่นะฮะคำแถลงก็เริ่มแรกได้ยกความท้าทายที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่หลายอย่างทั้งเศรษฐกิจปัญหาหนี้สินปัญหาความเหลื่อมล้ำสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปัญหาสังคมการเมือง ทั้งหมดคือความท้าทายที่รัฐบาลจะประสานพลังกับทุกภาคส่วนเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็น ความหวังโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจนี่นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น นโยบายสิบข้อสิบนโยบายเร่งด่วนที่จะดำเนินการทันทีมีอะไรบ้างท่านผู้ชมครับ ก็ ข้อแรกนะครับรัฐบาลจะผลักดันให้เกิดการ ปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบโดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อบ้านและรถ ช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบภายใต้ปรัชญาที่จะไม่ขัดต่อวินัยการเงินและทำให้และไม่ทำให้เกิดภาวะภัยทางจริยธรรมของผู้มีภาระหนี้สิน นี่นะฮะ ปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบทั้งกลุ่มสินเชื่อบ้านและรถนะฮะอันนี้นะครับข้อสอง รัฐบาลจะดูแลและส่งเสริมพร้อมกับปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี จากการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมของคู่แข่งทางการค้าต่างชาติโดยเฉพาะแพลตฟอร์มออนไลน์และการแก้ไขปัญหาหนี้ของ เอส เอ็ม อี เช่นการพักหนี้การจัดทำ Matching Fund ซึ่งเป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างรัฐบาลและเอกชนอันนี้ข้อนี้ก็น่าสนใจอันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเลยนะฮะที่แพลตฟอร์มของต่างชาติเข้ามาแล้วก็มาตีตลาดของไทย
อืม อืม
นะครับข้อสาม รัฐบาลจะเร่งออกมาตรการเพื่อลดค่าพลังงานและสาธารณูปโภคปรับโครงสร้างราคาพลังงานควบคู่กับการเร่งรัดจัดทำปรับปรุงกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเช่นข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำสัญญาซื้อขายพลังงานโดยตรงรวมทั้งพัฒนาระบบ สำรองเชื้อเพลิงเพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของประเทศ สำรวจการหาแหล่งพลังงานเพิ่มเติมและการเจรจาประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชาเพื่อลดต้นทุนด้านพลังงานพร้อมกับผลักดันพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะกำหนดโครงสร้างอัตราค่าโดยสารร่วมในเขตกรุงเทพเพื่อรองรับนโยบาย ค่าโดยสารอัตราเดียวตลอดสายนี่นะข้อข้อสามเนี่ย ครอบคลุมหลายอย่าง นะท่านผู้ชมฮะ เอ่ออย่างเช่นบอกว่าปรับโครงสร้างราคาพลังงานปรับปรุงกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง พอพูดถึงข้อนี้เนี่ยเราก็นึกถึงทางรัฐมนตรีพลังงานคุณพีรพันธ์ใช่ไหมเคยออกมาบอกพูดพูดถึงเรื่องว่าจะมีการแก้กฎหมายปรับโครงสร้างพลังงาน
อืม อืม
มีการพูดถึงการกำหนดโครงสร้างอัตราค่าโดยสารร่วมในเขตกรุงเทพเพื่อค่าโดยสารราคาเดียวตลอดสายเราก็พูดเราก็ นึกไปถึงที่ คุณทักษิณเคยพูดรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย นี่นะฮะ แล้วก็มีการพูดถึงอะไร สำรวจแหล่งพลังงานเพิ่มเติมและการเจรจาประเด็นพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชา ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะฮะแล้วก็เป็นประเด็นนี้ที่น่าจับตามองเรื่องความโปร่งใส นะฮะเพราะอะไรก็ตามที่คุณทักษิณเจรจากับกัมพูชาเนี่ยมันจะถูกสังคมตั้งคำถามอยู่เสมอ
เออ
นะฮะ ข้อสี่ รัฐบาลจะสร้าง รายใหม่ของรัฐนะฮะด้วยการนำเศรษฐกิจนอกระบบรายได้ใหม่ของรัฐด้วยการนำเศรษฐกิจระบบ นอกภาษี informal economy และเศรษฐกิจใต้ดินนะฮะเข้าสู่ระบบภาษี ที่คาดว่าจะมีมูลค่าสูงกว่าร้อยละห้าสิบของ จี ดี พี เพื่อไปจัดสรรสวัสดิการด้านการศึกษาสาธารณสุขสาธารณูปโภครวมทั้งอุดหนุนค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานของประชาชน ข้อห้า รัฐบาลจะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยควบคู่กับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรกและผลักดันโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะซึ่งจะเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลและพัฒนาศูนย์ข้อมูลภาครัฐมุ่งการพัฒนานโยบายที่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนแล้วก็เพิ่มโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุน เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนและการประกอบอาชีพ ข้อหก รัฐบาลจะยกระดับ การทำเกษตรระบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัยโดยใช้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเพิ่มรายได้ นำเทคโนโลยีด้านการเกษตรเช่นเกษตรแม่นยำนะฮะและเทคโนโลยีด้านอาหารมาใช้พัฒนาอาชีพด้านเกษตรประมงปศุสัตว์และอาชีพที่เกี่ยวข้อง ดีนะฮะแล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาหารรวมทั้งอาหารฮาลาลและฟื้นนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลก นี่ข้อเจ็ดรัฐบาลจะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการสานต่อความสำเร็จในการปรับโครงสร้างการตรวจลงตราทั้งหมดของประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกกับผู้ขอวีซ่าเช่นกลุ่มผู้เข้าร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติ นะฮะและกลุ่มชาวต่างชาติที่ทำงานทางไกลเพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว หนึ่ นึ่งจุดแปดเก้าสอง ล้านล้านบาทในปี หกหก นะฮะโดยส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นสวนน้ำสวนสนุกศูนย์การค้าสถานบันเทิงครบวงจรนำคอนเสิร์ตเทศกาลและการแข่งขันกีฬาระดับโลกมาจัดในประเทศไทยเพื่อดึงดูดการท่องเที่ยว เดี๋ยวนะครับ ข้อแปดแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจรเริ่มตั้งแต่การตัดต้นตอการผลิตและจำหน่ายด้วยความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านสกัดกั้นควบคุมลักลอบนำเข้าและตัดเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดตลอดจนบำบัดรักษาผู้ติดยา เมื่อกี้ข้อแปดนะข้อเก้ารัฐบาลจะเร่งแก้ปัญหาอาชญากรรม อาชญากรรมออนไลน์มิจฉาชีพ และอาชญากรรมข้ามชาติเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน รัฐบาลข้อสิบรัฐบาลจะเร่งพัฒนา จะส่งเสริมพัฒนาศักยภาพและจัดสวัสดิการสังคมให้สอดคล้องกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปสร้างความเท่าเทียม ทางโอกาสและเศรษฐกิจโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ที่สำคัญได้แก่คนพิการผู้สูงอายุกลุ่มชาติพันธุ์และบุคคลไร้สัญชาตินะฮะเพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของรัฐได้นี่นะนี่เป็นสิบนโยบายเร่งด่วน
อืม
ที่จะทำนะฮะหลังจากที่มีการประชุมครม.ไปเมื่อวานนี้นะครับ
เอ่อ
นัดพิเศษเมื่อวันเสาร์นะฮะ
สิบนโยบายนะครับ
สิบนโยบายเร่งด่วน
รอการอภิปรายนะครับ ชำแหละจากพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชน ว่าจะทำได้หรือว่าชี้จุดอะไรให้ประชาชนเห็นได้บ้าง
อืม
นะฮะ วันนี้นะครับ ไม่ใช่สิวันที่สิบสอง
วันที่สิบสองที่แถลงวันนี้ประชุมวิปสามฝ่าย
วันที่สิบสองเออใช่ เออใช่ใช่
อ่า
ประชุมจะมีการประชุมสภาสองวันใช่ไหมสิบสอง สิบสามใช่ไหมเออ
ใช่สิบสอง สิบสามแต่วันพุธน่าจะมีการเลือกประชุมเพื่อเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
อ่าก่อนเออ
อ่า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ